สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีครั้งนะครับนักเรียนนะ มาเจอกับพหุนามใน ep ที่สองนะครับนะ ทีนี้โจทย์จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูข้อแรกครับ เขาบอกว่า x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้ว x กำลังสามบวกหนึ่งส่วน x กำลังสามเท่ากับอะไรแบบนี้นะครับ แบบนี้ถ้าดูดูแล้ว ถ้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ มาลักษณะแบบนี้เราต้องหาต้นตอมันคือ x บวกหนึ่งส่วน x แบบนี้ให้ได้ก่อนครับ เราต้องหาตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เราถึงจะทำโจทย์ลักษณะนี้ได้นะ ทีนี้มาดู มาดูตัวที่เขาให้มาครับ ตัวนี้นะครับเขาให้มาตัวนี้ ถ้าเรามาเขียนใหม่นะครับนะ ครูจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น x บวกหนึ่งส่วน x ให้ดูนะครับนะ จากก้อนนี้นะครับ ให้เป็น x บวกหนึ่งส่วน x เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับนะ วิธีการ วิธีการก็แค่ครับ เราก็ดึงลงมาเลยครับ เป็น x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับนะ ทีนี้ลบ สาม x ครูย้ายมาฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็รู้เหตุผลครับทำไมย้ายไป ก็จะเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ สาม x แบบนี้นะครับ ทีนี้ครูทำการหาร x ครับ หาร x ครับแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยครับนะ สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือสิ่งที่เราจะได้คือ ตัวนี้หารแล้วนะครับจะเป็น x บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับสามนะครับ เห็นไหมครับ เราได้แล้ว x บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับสามนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนตัวนี้ครับให้เป็นตัวนี้เฉยๆให้เป็น x กำลังสามบวกหนึ่งส่วน x กำลังสามเฉยๆนะครับ วิธีการง่ายๆครับ ในเมื่อเราต้องการแบบนั้นครับ เราก็ยกกำลังสามมันไปเลยครับ มันก็จะเป็น เอาตัวนี้เนาะขอเปลี่ยนนะครับ ยกกำลังสามไปเลยครับ พอได้แล้วปั๊บครูยกกำลังสามไปเลยนะ โอ้นักเรียนครูว่าครูเขียนนี่ไหมดีกว่า เป็น x บวกหนึ่งส่วน x ทั้งหมดนะครับ ยกกำลังสามครับ สามกำลังสามเหมือนกันนะ ทีนี้สิ่งที่เราจะได้นะครับ มันจะมีสูตรอยู่ว่านะครับ นะ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ มันจะเป็นหน้ากำลังสามนะครับ บวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองแล้วบวกหลังกำลังสามแบบนี้นะครับ แต่มีสูตรที่สองครับ สูตรที่สองคือมันจะเป็น อีกสูตรหนึ่งครับมันจะเป็น หน้ากำลังสามบวกนะครับ สามหน้าหลังคูณอยู่กับหน้าบวกหลังนะครับ แล้วก็เป็นบวกหลังกำลังสามนะครับ ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับเราจะใช้สูตรที่สองครับ สูตรนี้นะ ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะ x บวกหนึ่งส่วน x กำลังสามแบบนี้เราจะใช้สูตรที่สองนะครับซึ่งนะครับครูจะก็จะกระจายนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือนะสิ่งที่เราจะได้ก็คือ อันนี้ขอลบก่อนเนาะ จำได้แล้วแหละนะครับ ก็จะเป็นนะครับ อ่า หน้ากำลังสามเขาก็เป็นหน้ากำลังสาม บวกสามหน้าหลังนะครับก็คือ x กับหนึ่งส่วน x หน้ากำลังสามบวกสามหน้าหลังแล้วก็คูณกับหน้าบวกหลังครับก็คือ x บวกหนึ่งส่วน x นะครับ แล้วก็บวกหลังกำลังสามซึ่งก็คือ หนึ่งส่วน x กำลัง สามครับแบบนี้นะจะเท่ากับยี่สิบเจ็ด สังเกตว่านะครับสังเกตว่านะ ตรงนี้ครับตัดได้ตัดได้และมาดูทีนึงครับ ไอ้ตัวนี้ครับ x บวกหนึ่งส่วน x คุ้นคุ้นไหมครับ คุ้นคุ้นไหมครับ คุ้นนะครับเพราะมันคือตัวแรกครับตัวเนี้ย เพราะมันคือนะครับ ตัวนี้เลยนะครับมันคือตัวนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือนะครับนะ ก็จะเป็น x กำลังสาม บวกสามคูณหนึ่งแล้วก็คูณ สามครับ แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วน หนึ่งส่วน x กำลังสาม เท่ากับนะครับยี่สิบเจ็ด ซึ่งนะครับซึ่งนะ ตรงนี้เราได้ เก้านะครับนะ อ่าตรงนี้ได้ เก้านะครับนะทีนี้ ทีนี้ครับก็จะเป็น x กำลังสามบวกหนึ่งส่วน x กำลังสามครับก็จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดนะครับ เท่ากับยี่สิบเจ็ดลบ เก้า ซึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ซึ่งก็คือสิบแปดครับ เรียบร้อยครับตอบครับสิบแปดนะครับง่ายๆเองนะครับ ต่อมาข้อต่อมาครับ ข้อต่อมาทีนี้ข้อนี้ครับลักษณะการทำเหมือนกันเลยครับคล้ายๆกับ ข้อข้างบนหรืออ่าคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นติดรูท ประเด็นคือตรงนี้มันครับมันติด root ติด root ก็ไม่ต้องสนใจครับวิธีการที่เราทำให้ root หายไปก็คืออย่าลืมนะครับว่า root x เนี่ยถ้ามันยกกำลังสองครับ มันก็กลายเป็น x ละแค่นี้เองครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ทำการครับ สีน้ำตาลดีกว่า เอาดึงตัวนี้ลงมานะครับเอายกกำลังสองเลย เป็น root x บวกหนึ่งส่วน root x นะครับเท่ากับสอง เราทำการยกกำลังสองเลยครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ฝั่งนี้แน่นอนเป็นสี่ครับฝั่งนี้หน้ากำลังสอง root x กำลังสองก็จะกลายเป็น x x นะครับ บวกสองหน้าหลัง สองหน้าหลังนะครับนะ พื้นที่ไม่พอไปขอขยับหน่อย มันจะเป็น x บวกสอง root x คูณอยู่กับหนึ่งส่วน root x แล้วก็บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับสี่นะครับ ตัดกันนะครับหายนะครับนะ หาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คืออันนี้เป็นสี่ ฝั่งนี้เป็น x บวกสองบวกหนึ่งส่วน x เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือ x บวกหนึ่งส่วน x เนี่ยมันเท่ากับ สองทีนี้ถ้าเราได้ตัวนี้ เราก็นำมาหาตัวนี้ได้นะครับนะวิธีการก็เหมือนเดิมครับ ก็ยกกำลังสองต่อครับ พอเราต้องการให้นี้เป็นเลขสองเป็นเลขสองเราก็ยกกำลังสองต่อเลย พื้นที่พอไหมอ่าติดละ เพราะฉะนั้นนะครับครูดึงมาฝั่งนี้นะก็เป็น x บวกหนึ่งส่วน x ครับทั้งหมดยกกำลัง สองนะครับก็จะเป็น สองกำลังสองเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นสี่ตัวนี้ก็เป็น x กำลังสอง บวกสอง x คูณอยู่กับหนึ่งส่วน x แล้วก็บวกหนึ่งส่วน x กำลังสองขอขยับหน่อย นะมันไม่พอนะครับเท่ากับสี่ ตัดตัดครับ ตัดตัดนะ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือ x กำลังสองบวกสองบวกหนึ่งส่วน x กำลังสองเนี่ยเท่ากับ สี่เพราะฉะนั้นเฉพาะ x กำลังสองบวก หนึ่งส่วน x กำลังสองนะครับก็จะเท่ากับ สองครับ ถ้าเราเดาดูดีๆนะครับ x คือหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเสร็จเรียบร้อยครับ x กำลังสอง นะครับ x กำลังสองบวกหนึ่งส่วน x กำลังสองเท่ากับสองครับ เรียบร้อยนะครับนะ ต่อมาดูข้อต่อมาครับ เขาบอกว่า root x บวก root x เท่ากับสอง root ห้า ถ้าเจอ <coughs> ถ้าเจอโจทย์ root แบบนี้นะครับ ย้ำมาเลยครับ เจอโจทย์ root ต้องยกกำลังสองนะครับนะ ก็จะเป็น ครูก็ยกกำลังสองนะครับ เป็น r x นะครับ บวก root x root ตัวเนี้ย ครูยกกำลังสองเลย ฝั่งนี้สอง root ห้า ครูก็ยกกำลังสองเลยครับ สิ่งที่ครูจะได้ก็คือ root หายไปครับ จะเหลือแค่ x บวก root x เท่ากับ ตรงนี้นะครับสองก็กลายเป็นสี่ครับ คูณอยู่กับห้า root ห้าก็กลายเป็นห้าครับ ก็จะเหลือสี่คูณอยู่กับห้าก็คือยี่สิบนะครับ ยี่สิบนะ เพราะเวลายกกำลังสองแล้วมันกระจายเข้าไปข้างในครับสองกำลังสองก็เป็นสี่ root ห้า root ห้ากำลังสองก็เป็นห้า สี่คูณห้าก็เป็นยี่สิบทีนี้สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือ x บวก root x นะครับ ทีนี้ ปัญหาแล้วครับทีนี้ มันยังติด x กับ root x อยู่ดี ถ้าจะยกกำลังสองอีก ที่จริงก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะยุ่งยากเปล่าๆนะ ทีนี้วิธีการแก้โจทย์แบบนี้ของเราคือ เราจะให้แบบนี้ครับ เราจะให้แบบนี้ เราจะให้ ให้ a เนี่ยครับ เท่ากับ root x ฟังนะ ให้ a เท่ากับ root x นะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ จะได้เนาะ จะได้ก็คือ ถ้า a เท่ากับ root x แสดงว่า a กำลังสองครับ ก็ต้องเท่ากับ x จริงไหมครับ ถ้า a เท่ากับ root x แสดงว่า a กำลังสองก็เท่ากับ x มันหมายความว่านะครับ มันหมายความว่า นะ จากสมการตรงนี้นะครับ อืม ตรงนี้นะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ สิ่งที่เราจะได้คือนะครับนะ จะได้เป็น a กำลังสองบวก a เท่ากับยี่สิบ ครูย้ายยี่สิบไปนะครับ เป็น a กำลังสอง บวก a ลบยี่สิบเท่ากับศูนย์ครับ ทีนี้ เป็นสมการกำลังสองยังครับ เป็นแล้วก็ทำการแก้เลยครับ ก็เป็น คูณกันได้ นะยี่สิบนะครับแป๊บหนึ่ง คูณกันได้ยี่สิบ แต่บวกกันเนี่ย ได้ หนึ่ง เอ เพราะฉะนั้นมันคือ สี่ กับ ห้า ครับ เพราะ สี่ คูณ ห้า ได้ ยี่สิบ นะครับ ก็ต้องเป็นบวก ห้า แน่นอนกับลบ สี่ เพราะฉะนั้นค่าของ a นะครับ ค่าของ a เนี่ย a จะเท่ากับ สี่ แล้วก็ลบ ห้า แต่ทีนี้แต่ทีนี้นะครับ ปรากฏว่า a ของเรานะครับ a ของเราเนี่ยมันคือ root x แสดงว่ามันจะเป็น root x เท่ากับ สี่ หรือไม่ก็เท่ากับลบ ห้า แต่ลบ ห้า เป็นไม่ได้ไหมครับ ไม่มีค่า root ค่าไหนนะครับที่ถอดออกมาแล้วติดลบนะครับ เพราะฉะนั้น ค่าลบห้าเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ก็จะเป็นนะครับ root x เท่ากับ สี่ แสดงว่า x ก็เท่ากับ สิบหก นะครับ ตอบนะครับ x เท่ากับ สิบหก นะครับ ข้อนี้นะ ต่อมาดูข้อต่อมาครับ ข้อนี้ครับเขาบอกว่า สามกำลัง x เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ และ ห้ากำลัง y เนี่ยเท่ากับ สิบเจ็ด แล้ว x คูณ y เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ดูเหมือนยากนะครับ วิธีการทำข้อแบบนี้คือเราต้องเปลี่ยนก่อนครับ เปลี่ยนทุกตัวให้อยู่ในรูปแบบของมัน ก็คืออย่างเช่นตัวนี้ สามกำลัง x ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันคือ ห้ากำลังสามครับ เปลี่ยนก่อน ห้ากำลังสามเนาะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งก็คือ ห้ากำลัง y ครับ มันเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สามกำลังสาม แบบนี้นะครับ ทีนี้ทีนี้สังเกตว่ามันมีตัวเชื่อมกันครับ ห้ากับห้า หรือไม่ก็ สามกับสาม อยู่ที่ว่าเราจะเล่นตัวไหนนะครับนะ ทีนี้ครูขอเล่นตัว ห้า แล้วกัน ครูจะเปลี่ยนให้ตัวนี้ครับ สามเนี่ยให้เหลือแค่ สาม ตัวเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ สิ่งที่ครูจะได้คือ สาม ตัวเดียวฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้า นะครับ ยกกำลัง สาม ส่วน x นะครับ เพราะจากตรงนี้อยู่กำลัง สามกำลัง x นะครับ ย้ายไปจะกลายเป็นเป็นหารเลยนะครับนะ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ อย่างเช่น อย่างเช่นว่านะครับ สองกำลังสามเท่ากับแปดนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สองจะเท่ากับแปดยกกำลังหนึ่งส่วน สามนะครับ นะเพราะแปดมันคือกำลังหนึ่งอยู่แล้วนะ สามย้ายมาฝั่งนี้ครับ มันจะกลายเป็นส่วนทันทีนะครับ ก็จะเป็นแปดยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ มันจะสลับอย่างนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นได้เราได้สามเพียวๆแล้วครับ ต่อมาเราได้สามแบบนี้ เราตัวเนี้ย มาใส่ไปในนี้ มาใส่นะครับ จะเอาไปใส่นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะได้ก็คือนะครับ ห้ากำลัง y ครับ มันจะเท่ากับ สามใช่ไหมครับแต่สามของเราคืออะไรครับสามของเราคือ เอาลบไม่ออก สามของเราคือ ห้ายกกำลังสามส่วน x ครับแล้วก็ยกกำลัง สามครับ อ่าย้ำด้วยนะ มาจากตัวนี้ครับ อืมไปเป็นตัวนี้ อืม ทีนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ใช้วิธีการต่อเลยครับก็เป็น ห้ากำลัง y ครับ ห้ากำลัง y เนี่ย เท่ากับ ถ้ามันซ้อนกันแบบนี้นะครับซ้อนแบบนี้ก็นำมันมาคูณกันเลยก็เป็น ห้ายกกำลังอะไรครับ เก้าส่วน x ทีนี้สังเกตไหมครับฐานห้าเหมือนกันไหมครับ ฐานห้าเหมือนกันแล้วนะครับตัดฐานทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ y เท่ากับ เก้าส่วน x เพราะฉะนั้นครับ x y หรือ y x จะเท่ากับ เก้าครับเรียบร้อยครับ ไม่ยากนะครับนะ ต่อมาครับข้อต่อมา ข้อนี้ก็เหมือนยากครับแต่ไม่ยากนะครับนะข้อนี้ดู มันมีรูทซ้อนกันกี่ตัวครับนี่หนึ่ง สอง สามนะครับ สังเกตดูถ้าเรายกกำลังสองปุ๊บโอ้โหยกกี่กี่รอบแล้วนี่ ยกรอบแรกหายไปไหมครับ ยกรอบแรกตัวนี้ก็หายไป พอมายกรอบที่สองตัวนี้ก็หายไปด้วยแต่ว่ามันก็ยังติด x ตัวแรกอยู่ดี ข้อนี้เป็นข้อสอบทริคเฉยๆนะครับนะจริงๆแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับข้อนี้มันเกิดจากสมการตัวนี้ครับมันเกิดจาก root x บวก ห้าเท่ากับห้าครับ มันเกิดจากแค่ตัวนี้ครับ นะครับนะ ทีนี้วิธีการมันเกิดได้ยังไงดูครับ นะ มันก็จะเป็น root x บวก ห้าเท่ากับห้าเนี่ยตัวนี้นะ ซึ่งนะครับซึ่งนะ ห้าตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันไปเชื่อมกับตัวนี้ซึ่งห้าตัวเนี้ยมันก็คืออะไรครับ มันก็คือ root x บวกห้านั่นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นห้าตรงนี้นะครับ ห้าตัวนี้นะครับเนี่ย มันก็คือนี่ครับ root x บวกห้านะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็น root x บวก ห้าครับ ต่อมาครับต่อมา สังเกตว่าห้าตัวนี้ตัวเดิมครับมันก็คืออะไรครับ x บวก root ห้าตัวเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นตัวนี้ครับนี่ มันเลยกลายเป็น root ครับเอายาวไปแล้ว มันเลยกลายเป็น root x บวก root x บวก root x บวก ห้าเท่ากับห้าครับ มันเลยเป็นแบบนี้ เราจะซ้อนไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับผู้คิดโจทย์ออกมาแต่ที่จริงมันคือทริคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแสดงว่าข้อนี้นะครับ วิธีการทำมันคือ root x บวก ห้าเท่ากับ ห้าแค่นี้ครับยกกำลังสองทั้งสองข้างครับถ้าเป็น root แบบนี้ นะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นมันจะเป็นนะครับ ยกกำลังสองแล้วนะ ยกกำลังสองนะครับ กำลังสองนะสิ่งที่เราจะได้ก็คือนะครับ x บวก ห้าเนี่ยจะเท่ากับยี่สิบห้า แสดงว่า x ตัวเดียวนี่ครับก็เท่ากับ ยี่สิบครับ นะ x ตัวเดียวก็เป็นยี่สิบนะครับ นะ ลองเอาไปแทนดูครับ ถ้าตัวนี้เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า ถอดมาตัวนี้ก็ได้ห้า เอาห้าตัวนี้มาบวกกับยี่สิบตัวนี้อีกเพราะ x มันคือยี่สิบก็เป็นยี่สิบห้ามันก็ถอดซ้อนๆไปแบบนี้สุดท้ายก็คือได้ห้าอยู่ดีนะครับนะ ยังไงก็ได้ห้านะครับนะ ต่อมาครับ ก็ต่อมา เขาบอกว่าหกบวกรูทหกบวกรูทหกแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คือโจทย์ลักษณะนี้ครับ โจทย์ในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ต้องทำการกำหนดให้เป็นตัวแปรหนึ่งตัวแปรนะครับก็คือ อย่างนี้ครับ หกบวกรูท หกบวกรูทหก แล้วมันก็บวกไปเรื่อยๆอีกครับเราให้มันเป็น x นะครับมันจะเป็นบวกรูทหกซ้อนไปเรื่อยครับบวกรูทหกซ้อนไปเรื่อยอีกเหมือนเดิม เราให้มันเป็น x พอให้เป็น x ปั๊บเรายกกำลังสองเลยครับเพื่อต้องการให้รูทหายไปนะ ยกกำลังสองเลยนะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือนะครับสิ่งที่เราจะได้คือ ฝั่งนี้รูทจะหายไปครับจะเหลือเป็นหก หกบวก หกบวกรูท หก นะครับบวกรูทหก มันจะเหลือตัวเดิมนะครับ เท่ากับ x กำลังสอง โอ้เอามากูเขียนไม่สวยเลย มันก็จะเป็น หก หกนะครับ บวกรูท หก บวกรูท หกบวกรูท หก โอ้ยิ่งเล็กกว่าเดิมอีก โอ้ทำไมเขียนทุเรศแต่วะ โอ้ไม่เฮ้ย อืมยิ่งเขียนยิ่งทุเรศอ่ะ ไม่เมียน หก บวก รูท หก บวก รูท หก อ่าบวกไปเรื่อยแบบนี้ครับก็เท่ากับ x กำลังสองแบบนี้ นะ ซึ่งนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับ มันก็คือ x ที่เรากำหนดตั้งแต่แรกครับ มันก็คือ x ที่เรากำหนดตั้งแต่แรก เพราะว่ามันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆในเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็คือตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือสิ่งที่เราจะได้ก็คือนะ เราจะได้ หก บวก x เท่ากับ x กำลังสองครับ ทีนี้พอได้ถึงขั้นนี้นะครับพอได้ถึงขั้นนี้เราก็เปลี่ยนสมการใหม่ครับ ขอย้ายนะขอย้ายเลยนะครับก็เป็น ครูย้ายฝั่งนี้มาฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นะ มันก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์เท่ากับ x กำลังสองลบ x ลบ หกนะครับแต่ทีนี้ทีนี้นะครับ ครูทำการสลับสมการเนาะมันสลับกันได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ สะท้อนเขาเรียกว่าการสะท้อนนะเหมือนพลิกพลิกกระดานนะครับ มันก็จะเป็น x กำลังสองเนี่ย ลบ x ลบหกเนี่ยเท่ากับศูนย์ เราก็แค่นำสมการตัวนี้ครับมาแก้สมการเฉย อะไรนะครับอะไรที่มันคูณกันได้ ลบหกแต่บวกกันแล้วได้ลบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือสองกับสาม ก็ต้องเป็น x ลบสามกับ x บวกสองเพราะจะได้เกิดเป็นลบ หนึ่ง x นะครับซึ่งเพราะฉะนั้น จะตอบว่า x จะเท่ากับลบสองและก็ สามแต่ย้ำนะครับว่า สองเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสังเกตครับ ค่ามันเป็นรูทแบบนี้ เวลาถอดออกมาแล้วนะครับ ค่ามันไม่มีทางติดลบเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นจะตอบได้แค่คือค่า สามค่าเดียวเท่านั้นนะครับ ค่าสามเพราะฉะนั้นตอบนะครับ ตัวนี้นะครับคำตอบคือสามนะครับตอบ สามครับ อ่ะ ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อนี้ดูครับ วิธีการก็คือเขาให้ n เป็นจำนวนนับนะครับจำนวนนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆ จงหาผลบวกทั้งหมดของ n ที่ทำให้ สิบสี่ นะครับ ส่วนด้วย สอง n ลบหนึ่งเนี่ย เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนเต็มก็คือเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกนะครับไม่ใช่เศษส่วนนะครับ นะ วิธีการทำข้อนี้ สังเกตครับ สังเกตอย่างนี้นะ อ่า นี่สีน้ำตาลมันเป็นสิบสี่ ส่วน สอง n ลบหนึ่งนะครับนะ วิธีที่จะสามารถนะครับวิธีจะสามารถ อ่า ทำให้เป็นจำนวนเต็มได้มีอย่างเดียวครับคือ ไอ้ สอง n ลบหนึ่งเนี่ยครับต้องไปหารสิบสี่ได้ลงตัวนะครับ สอง n ลบหนึ่งต้องไปหารสิบสี่ได้ลงตัวเพราะฉะนั้น สอง n ลบหนึ่ง ที่จะสามารถไปหารสิบสี่ได้ลงตัว จะสามารถเป็นอะไรได้บ้างครับ ก็อย่างนี้ครับ แสดงว่า สอง n ลบหนึ่งนะครับ มันต้องนะครับเป็น อะไรที่หารสิบสี่ได้ลงตัวครับ ก็มีสิบสี่หารสิบสี่ก็ได้หนึ่งก็ลงตัวมีอะไรครับมีเจ็ด มีสองแล้วก็มีหนึ่งครับเพราะสิบสี่หารหนึ่งก็ได้สิบสี่เหมือนเดิมนะ เจ็ดไปหารสิบสี่ก็ได้สอง สองไปหารสิบสี่ก็ได้เจ็ด สิบสี่หารสิบสี่ก็ได้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ แสดงว่าไอ้ สอง n ลบหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยเรามาจับเท่ากันทีทีละตัวนะครับนะ เอาตัวแรก ตัวแรกนะครับเป็น สอง n ลบหนึ่งเท่ากับสิบสี่ แสดงว่านะครับ สอง n เท่ากับ สิบห้าเนาะ แล้ว n เนี่ยเท่ากับสิบห้าหารสองก็เป็น เจ็ดจุดห้า แสดงว่า n เท่ากับ เจ็ดจุดห้า แต่เขาบอกว่า n เป็นจำนวนนับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ครับ ใช้ไม่ได้ ต่อมาตัวต่อมาครับ ถ้าเป็น สอง n ลบหนึ่งเท่ากับเจ็ดครับ ก็เป็น สอง n เท่ากับแปดเนาะ n ก็เท่ากับ สี่ครับเอาแสดงว่าตัวนี้ครับใช้ได้ครับเพราะมันเป็นจำนวนนับอ่าใช้ได้ครับนะ ต่อมาอีกครับ เอาเป็นสองบ้าง สอง n ลบหนึ่ง เท่ากับสองแสดงว่า สอง n เนี่ย เท่ากับสาม n ตัวเดียวก็เป็นสามหารสองก็เป็น หนึ่งจุดห้า อ่ะใช้ไม่ได้ครับตัวนี้ใช้ไม่ได้ ทีนี้ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายครับ นะ อ่าครูขอขยับนิดนึงเนาะ รู้สึกว่ามันอันนี้กันเหลือเกิน ขยับนิดนึงนะครับ รู้สึกว่ามันติดกันด้วยกัน มันจะ พื้นที่มันไม่มีครับอ่า อ่าตัวสุดท้ายครับ ก็คือ ให้ สอง เอ็น นะครับ ลบหนึ่งเนี่ยให้มันเท่ากับหนึ่งก็เป็น สอง เอ็น ลบหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งก็ย้ายไปบวกหนึ่งก็เป็น สอง แสดงว่า n ตัวเดียวก็เท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นครับ n เท่ากับหนึ่งเนี่ยใช้ได้แสดงว่านะครับ มันใช้ได้แค่สองตัวนะครับก็คือ n เท่ากับสี่กับ n เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับ เขาให้หาผลบวกใช่ไหมครับ ก็ตอบเลยครับ ตอบเนาะ ตอบก็คือตอบ ห้าครับ เพราะคำตอบมันคือ n เท่ากับสี่และหนึ่งเพราะฉะนั้นค่อยหาผลบวกก็เป็นสี่บวกหนึ่งก็เท่ากับ ห้าครับเรียบร้อยครับทั้งทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับนะ ก็หวังว่านักเรียนจะทำได้นะครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ